สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เราอยู่กันที่วัดศรีสันเพชร
ติดสันเพชร
อยุธยา เมืองเก่าของเราแต่ก่อน จิตใจอาวรณ์
มาเราสู่กันฟัง
มาเล่าสู่กันฟัง เอาตามไปดูเลยครับ
ไป
เดี๋ยวเราจะพาไปชมโบราณสถานไปไปกับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ช่องน้องจังโก้
จัง
ฝากกดติดตามและกด Subscribe ด้วยนะครับ โอเค
กดติดตามกับ subscribe มาเดียวกัน
Subscribe แบบนี้ไหมครับ
อะไรนะครับ
ฮะ
Subscribe แบบนี้ไหมครับ
หมายถึงอะไร
สับ
ก็
สับศอกครับ
subscribe ไงอ๋อนึกว่าแบบนี้ครับ
โอเค ไปกันเลย
แม้กด subscribe กับกดติดตามมาเดียวกัน
เลย อ๋อโอเค
โอเค ไปเลย
ไปเลย
อันนี้เราไม่ได้ศึกษามานะครับ
อันนี้เป็นเด็ก
ว่ามันคือโบสถ์อะไร แต่เราก็ดูเพื่อความสวยงามแล้วกันนะครับ โอเค เรารีบเดินกันเลยเพราะมันร้อนมากๆ
ร้อนมากเลย
ไป แต่มันสวยมากๆเลยนะครับ น้องจังโก้ ตื่นเต้นไหมครับ
เล่นมากเลย
แต่
ตื่นเต้นมากๆเลย
มันว้าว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 
โอ้เป็นสะพาน
อันนี้เป็นสะพานอะไรรู้ไหมครับ
สะพานอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ <laughs> อันนี้คือช่องเราในวันนี้คือไม่ค่อยจะได้ความรู้อะไรนะครับ ดูแค่ความสวยงามพอเพราะว่าไม่ได้ทำกันบ้านแล้วก็ไม่ได้ศึกษามา แต่รู้ว่ามันเป็นเมืองเก่าโบราณของพระนครศรีอยุธยานะครับ ถ้าใครๆรู้ก็คอมเมนต์มาใต้คอมเมนต์ได้เลยใช่ไหมครับจังโก้
คอมเมนต์มาเลย
คอมเมนต์มาได้เลยครับ
ใครมีข้อมูล คอมเมนต์มาเลย
เพราะว่าเราเป็นเด็กนครศรีธรรมราชนี่ฝรั่งเยอะแยะเลยครับ
สะพาน
No, es que son muy espectaculares.
โอ้โหสวยมากเลยครับ สวยมากเลยครับ
วันน้ำที่
สวยมากเลยครับ นี่ แล้วก็มีเป็นส่วนใหญ่ที่นี่มันก็จะเป็นพระเจดีย์แล้วก็เป็นอุโบสถนะคะ ข้างๆ ติดกันเต็มไปหมดเลย แล้วก็ในอุโบสถก็จะมีพระพุทธรูปทุกพระพุทธรูปเลย ทุกอุโบสถเลยนะครับ นี่
อ่าพระพุทธรูปโดนตัดเสียน
ใช่อันนี้ อันนี้เราต้องไปดูประวัติศาสตร์นะครับ ว่ามันเป็นยังไง เพื่อนๆคนไหนทราบก็ ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ นี่ดูบรรยากาศรอบๆครับ แต่ตอนนี้อากาศเมืองไทยร้อนมากเลยครับ โอเค คลิปนี้จะเป็นคลิปสั้น ๆ นะครับ เพราะว่าอากาศร้อนมากเลยนะครับ น้องจังโก้ ยังไงฝากเพื่อนๆ กด subscribe ให้ช่องน้องจังโก้ด้วยนะครับ
ใช่
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บาย
โอเคจับติ๊ก
จบคลิปนี้คนเลยเป็นพันแน่นอน